จริงหรือไม่ใช้ห้องน้ำสาธารณะเสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูก ในยุคที่มีข้อมูลสุขภาพหลั่งไหลเข้ามาจากหลากหลายแหล่งอาจทำให้เรามีความกังวลเกี่ยวกับการใช้ห้องน้ำสาธารณะโดยเฉพาะในเรื่องของการเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูก จากข้อมูลของ cancer dot org การใช้ห้องน้ำสาธารณะไม่ได้เป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูกโดยตรง เนื่องจากเชื้อ เอช พี วี ไม่สามารถแพร่กระจายผ่านการใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ ไวรัสนี้มักจะต้องการการสัมผัสที่ใกล้ชิดมากกว่าการสัมผัสพื้นผิวที่มีเชื้อโรค เชื้อ เอช พี วี ไม่สามารถมีชีวิตอยู่นานบนพื้นผิว จึงไม่สามารถแพร่กระจายผ่านที่นั่งชักโครกหรือพื้นผิวในห้องน้ำได้ แม้ว่าการใช้ห้องน้ำสาธารณะจะไม่เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูก แต่การรักษาสุขอนามัยเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันการติดเชื้ออื่น ๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่น การใช้กระดาษทิชชู่เช็ดที่นั่งก่อนนั่ง การล้างมือหลังใช้ห้องน้ำ และการหลีกเลี่ยงการสัมผัสพื้นผิวต่างๆ ด้วยมือโดยตรง การใช้ห้องน้ำสาธารณะไม่ได้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูกโดยตรง ดังนั้นควรเน้นการป้องกันและรักษาสุขภาพด้วยวิธีการที่ถูกต้อง เช่น การฉีดวัคซีน การตรวจคัดกรอง และการมีพฤติกรรมทางเพศที่ปลอดภัย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆ ที่ TikTok ศูนย์มะเร็งชีวารักษ์ CHG Cancer Center